สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตอนเช้านะคะ อากาศดีมาก ยิมกำลังจะไปทำงานนะคะ วันนี้ทำงานเป็นเอ่อ front desk อยู่ที่ reception ในมหาลัยนะคะ ของที่ยิมพกไปทำงานก็จะมีกระเป๋าเป้ใบนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวค่ะ
Always have their back and shop smart on doorbusters across the store while they last all weekend long. That means stocking up on essentials like five ninety-nine select kids tees and fourteen ninety-nine select kids shorts. Don't forget to use your coupon to save an extra.
ตอนนี้ขับรถมาถึงที่มหาลัยแล้วนะคะ ยิมจอดรถที่ฟูตันลอตค่ะ คือช่วงซัมเมอร์นักเรียนจอดได้ฟรีนะคะ ตรงนี้แล้วก็ใกล้กับตึกที่ยิมทำงานด้วยค่ะ ที่จอดรถก็คืออยู่ใต้สะพานทางด่วนค่ะ ตรงข้างบนก็จะเป็นสะพาน แล้วก็มีคนมาจอดรถ อยู่ตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนนะคะ นี่คือทางที่ยิมเดินไปทำงานนะคะ ก็พอมาถึงที่จอดรถนะคะ ยิมก็ข้ามถนนมาฝั่งมหาลัยค่ะ ยิมทำงานอยู่ที่ตึกเอ็กบาหารนะคะ ก็คือเดินเลียบแม่น้ำแล้วก็จะถึงประตูทางเข้าค่ะ แม่น้ำก็คือแม่น้ำแกรนด์ริเวอร์นะคะ ปกติเอ่อช่วงเดือนก่อนหน้าจะมีดอกไม้อยู่แบบข้างทางตลอดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งก็คือทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งที่เป็นแม่น้ำด้วยค่ะ มาถึงที่ประตูแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไป อยู่ที่หน้าที่ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่ามาเช้าประตูก็เลยยังไม่เปิด ก็เดี๋ยวรอประตูเปิดแล้วก็เข้าไปค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอโต๊ะทำงานเลยนะคะ ตอนเช้าจะมี รูทีนที่ต้องทำก็คือเปิดคอมพิวเตอร์ เปิดผ้าม่าน เปิดไฟนะคะ แล้วก็เปิดตู้เตรียมพร้อมที่จะทำงานแล้วก็ต้อนรับแขกที่เดินเข้ามานะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่างานนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แล้วก็ได้งานนี้มาได้ยังไงนะคะ ตรงข้างหลังมีบอกนะคะ ในระหว่างทางที่กำลังเดินกลับบ้านค่ะ ยิมชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะคะ คือจากโต๊ะทำงานสามารถมองออกไปที่หน้าต่างบานใหญ่ เห็นแม่น้ำ Grand River ค่ะ แล้วก็เพราะว่าหน้าต่างบานใหญ่ทำให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะด้วยค่ะ เลยรู้สึกว่าสดชื่นมากๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหยิบกล่องข้าวที่อยู่ในตู้เย็น แล้วก็เอาไปเวฟ แล้วก็มาทานข้าวกลางวันค่ะ ห้าโมงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวยิมจะกลับบ้านแล้ว ก่อนกลับบ้านเราก็เอ่อ forward สายโทรศัพท์นะคะ ให้ไปอยู่ที่ช่อง forward เพราะว่าเวลาที่มีคนโทรเข้ามานะคะ ก็จะโอนสายไปที่ voicemail พอพรุ่งนี้ยิมกลับมาทำงานก็จะเจอเอ่อ voicemail ที่เขาฝากไว้นะคะ ถ้าปกติก็คือประมาณสักห้าเอ่อสี่โมงห้าสิบก็จะเริ่มเก็บของนะคะ แต่ว่าตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้ว ค่ะก็ตอนนี้เก็บของหมดแล้วแล้วก็ปิดไฟปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็ดูความเรียบร้อยที่โต๊ะอีกทีหนึ่งทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับบ้าน จะเห็นว่าตรงข้างหน้าโต๊ะทำงานนะคะ ที่ตั้ง reception จะมีกระจกใส แล้วก็ถุงมือน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ เพราะว่ายิมทำงานในช่วงที่เป็นโควิดนะคะ เขาก็จะมีที่กั้นกั้นให้ ก็โอเคกลับบ้านได้แล้วค่ะ ประตูข้างหน้าตรงนี้จะล็อกอัตโนมัตินะคะ ก็คือพอเราเลิกงานเราเหมือนยิมออกมาแล้วอย่างเงี้ย ก็คือกลับเข้าไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าประตูล็อกนะคะ ก็ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะห้าโมงกว่า แบบทุกอย่างเขาก็ปิดหมดแล้วเหมือนอ่าพวก reception ก็จะเลิกน่าจะประมาณห้าโมงเหมือนกันหมดค่ะ เมื่อเช้ายิมเดินเข้าประตูตรงนั้นมานะคะ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นยิมออกอีกทางหนึ่งออกทางข้างหน้าก็จะสับๆกันนะคะ เหมือนบางทีก็เข้าประตูทางนู้น หรือว่าบางทีก็มาประตูทางนี้ แต่ปกติยิมชอบใช้ประตูอีกทางหนึ่งเพราะว่าได้เดินเลียบแม่น้ำนะคะ ตอนเช้าก็อากาศดีเห็นแม่น้ำแบบว่ามีแสงวิ้งวิ้งก็รู้สึกดีค่ะ ข้อดีของการเดินทางนี้นะคะ ก็คือมีดอกไม้ให้ดูตลอดเลย ระยะทางไม่ต่างกันนะคะ เดินจากประตูทางไหนไปที่จอดรถ วันนี้ร้อนมากนะคะ พอออกมาข้างนอกอุณหภูมิช่างแตกต่างกับข้างใน ดอกไม้มีทางนู้นแล้วก็มีข้างหน้าด้วยเป็นดอกไม้สีเหลืองคล้ายๆดอกทานตะวันแต่ว่าเล็กกว่า ตอนนี้คือกลางเดือนเจ็ดแล้วนะคะ เดือนกรกฎาดอกไม้อะไรต่างๆก็จะเริ่มแบบหายไปแล้ว เพราะว่าอ่าเลยช่วงสปริงมาพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วง summer ค่ะสำหรับงานนี้นะคะ งาน front desk ที่ Radio Station นะคะ เป็น Radio Station ของมหาลัยค่ะ งานที่ยิมทำส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกตอบอีเมล รับโทรศัพท์ ทำงานจิปาถะต่างๆอะค่ะ อย่างเช่นบางทีก็จะมีซองจดหมายมาให้ใส่ หรือว่าเป็นเอ่อจดหมายต้อนรับงานวันเกิดให้กับเด็กๆนะคะ คือเราก็ทำเอาเอกสารใส่ซองจดหมาย แล้วก็เขาก็จะนำส่งต่อไปค่ะ งานยุ่งไหมนะคะ ก็คือยุ่งเป็นบางช่วงค่ะ ถ้าวันไหนที่มีซองจดหมายมาให้ใส่ก็จะค่อนข้างยุ่งนิดนึง แต่ว่าวันที่ไม่มีงานซองจดหมายก็คือจะนั่งเฝ้าโทรศัพท์ว่ามีคนโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าคอยตอบอีเมลค่ะ ก็ได้งานนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือยิมสมัครเข้าไปใน Handshake ค่ะ เป็นเว็บมหาลัยที่ไว้ใช้หางาน เดินไปพูดไปไม่รู้จะเสียงดังหรือเปล่า เพราะว่าข้างๆเป็นทางด่วนเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกมีเสียงรถวิ่งเสียงดังมากเลย เดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนค่ะ ขี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว ยิมทำงานที่ Front Desk เอ่อ เริ่มงานแปดโมงนะคะ แล้วก็เลิกงานห้าโมง
อาหารเย็นวันนี้เป็นสเต็กกับบรอกโคลีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ